โรงเรียนชุมชนวัดคลองคะเชนกำหนดกฎเกณฑ์สร้างความรู้คู่คุณธรรม เทคโนโลยี ชาวสีส้มดำ จริยธรรมงดงามสมคำร่ำลือ เรารวมหัวใจนั้นให้เป็นหนึ่ง ให้ตราตรึงในใจตนทุกคนระบือ นักเรียนก้าวหน้า พัฒนาฝีมือ เพราะพวกเราคือโรงเรียนชุมชนวัดคลองคะเชน
กีฬาเตะลูกหวาย กีฬาแบบไทยไทย ทั่วโลกกำลังสนใจ ตะกร้อของไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิก ชาวโลกเริ่มเปิดยอมรับกีฬาต้นตำรับจากบรรพบุรุษไทย หัดกันมาตั้งแต่อ่อนแต่ออกทั้งมงเข่าไหล่ศอกตอบโต้กันถึงใจ คัดไปทั่วไทยจนได้แชมป์มาตีตราติดสแตมป์ได้เป็นแชมป์ประเทศไทย เป็นตัวแทนของคนไทยไปทั่วโลก เป็นตัวแทนของคนไทยไปทั่วโลก ขอให้ท่านนำโชคชื่อเสียงกลับเมืองไทย กีฬาเตะลูกหวายกีฬาแบบไทยๆทั่วโลกกำลังสนใจ ตะกร้อของไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิก
วันที่ 17 ถึงวันที่ 26 มกราคม 2565 ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ รอบคัดภาค 5 ลำพูนเกม ผลการแข่งขันได้รับรางวัลรองชนะเลิศเซปักตะกร้อชายหาด ทีมชายและทีมหญิง เป็นตัวแทนภาค 5 ไปแข่งขันรอบประเทศกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ 47 ศรีสะเกษเกม วันที่ 5 ถึง 14 มีนาคม 2565 ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ 47 ศรีสะเกษเกม ผลการแข่งขัน เซปักตะกร้อชายหาดทีมหญิง ได้ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย และวันที่ 7 ถึง 16 พฤษภาคม 2565 ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ รอบคัดภาค 5 พะเยาเกม ผลการแข่งขันได้รับรางวัลชนะเลิศ เซปักตะกร้อชายหาดทีมหญิง และรางวัลรองชนะเลิศ เซปักตะกร้อชายหาดทีมชาย ทั้งสองทีมได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันรอบประเทศ กีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 37 พัทลุงเกม ในระหว่างวันที่ 29 กรกฎาคม ถึง 10 สิงหาคม 2565